จะไปซะแล้ว โบลี่อาจลาเชลซี สิงห์วางแจ็กสันกองหน้าเบอร์หนึ่ง เชลซีพอใจได้ซานโชราคาดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันนะแต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กันนะทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ฝากทุกช่องทางนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่านะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะในทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีพอดแคสต์แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปฟังใน Spotify ได้เลยนะครับทุกคนนะอ้าวฝากกดทุกช่องทางฝากกดติดตามมาทุกช่องทางด้วยนะครับมา มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ ข่าวใหญ่ก่อนแล้วกัน มีแววว่าจะขายนะจะขายทิ้งว่ะเออแต่ไม่ได้ขายทั้งหมดกลุ่มทุนของบูโคยังอยู่นะแต่เป็นท็อดด์ โบห์ลี่นี่แหละที่อาจจะอำลาทีมไปนะครับผมอันนี้เนี่ย เป็นรายงานนะครับผมจากแมตต์ลอนนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเคเลแคปิตอลนะครับผมที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเชลซีเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะขายหุ้นในสโมสรนะและก็ไม่อนุญาตนะครับผมให้เอาหุ้นสโมสรเนี่ยเอาไปขายที่อื่นด้วยเหมือนกัน มีรายงานจากบูมเบิร์กนะครับผมบอกว่าผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้นะครับผมในการซื้อหุ้นของกันและกันนะและเข้าใจว่าเคเลแคปิตอลนะครับผมที่เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยินดีที่จะเพิ่มหุ้นนะครับผมมันจะซื้อของเพื่อนๆเนี่ยเข้ามานะครับผมแล้วก็ เป็นที่เข้าใจว่านะครับผมว่ายังไม่มีการพูดคุยอะไรระหว่างเคียเล็กแล้วก็โบลี่รวมถึงผู้ถือหุ้นอื่นๆด้วยเหมือนกันนะในฝั่งของเชลซีเนี่ยเกี่ยวกับการขายหุ้นให้กับเคียเล็กแคปิตอลนะครับผมเข้าใจว่านะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างเอ็ดบาร์ลี่นะครับผมแล้วก็ตัวของท็อดด์ โบลี่เนี่ยเริ่มจะเริ่มจะนะย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่มีการเทคโอเวอร์เชลซีเข้ามาแต่ก็ยังทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพกันอยู่นะ เขาบอกว่าการตัดสินใจที่สำคัญทั้งหมดเลยเนี่ยต้องมีการลงนามนะครับผมโดยเอ็ดบาร์ลี่เฟเลซิโนนะครับผมแล้วก็โบลี่นะเมื่อสัปดาห์นี้เองเนี่ยเชลซีเนี่ยได้จัดตั้งบอร์ดบริหารชุดใหม่นะครับผมเพื่อเข้ามาดูแลการค้าขายของสโมสรนะซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยเห็นชอบต้องกันนะครับผมทีนี้เนี่ย หุ้นอีก สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันซอยออกไปเท่าๆกันนะครับผมซึ่งจะมีโบลี่นะครับผมอันยอกวิสนะครับผมแล้วก็มาร์ควอเตอร์นะซึ่งหมายความว่าของแต่ละคนเนี่ยจะถือหุ้นอยู่แค่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเป็นที่เข้าใจว่าเคียร์เลคแคปิตอลนะยินดีที่จะซื้อหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้เนี่ยหากถ้าว่านักลงทุนคนปัจจุบันเนี่ยเลือกที่จะขายเชลซีในอนาคตนะครับผมแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีแนวโน้มเลยนะว่าเคียร์เลคแคปิตอลเนี่ยจะขายหุ้นของฝั่งของตัวเองนะเนื่องจากว่าเป็นคำมั่นสัญญานะครับผมที่จะขยายออกไปมากกว่า สิบ ปีด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มีรายงานนะครับผมจากคาเวนโซเฮโคของ Sky Sport นะบอกว่าเป็นที่เชื่อกันว่าโบลี่เนี่ยอาจจะพิจารณาขายหุ้นของเขาด้วยเหมือนกันนะเอออ่ะก็ต้องบอกกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบทความนะของเทเลกราฟนะครับผมที่เป็นแมตต์ลอนะรายงานเรื่องนี้นะครับผมทีนี้ มาพูดถึงโบลี่หน่อย คือโบลี่เนี่ย เป็นอย่างที่บอกนะอย่างที่เรารู้กันมาอยู่แล้วเหมือนเป็นคนออกหน้าแล้วก็ฝั่งของ มันเคยมีข่าวนะบอกว่า ในในในบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยก็คือจะเหมือนคนคนนึงอ่ะเหมือนจะมีการแบบในผู้ถือหุ้นเนี่ยจะมีการโหวตขึ้นมาเพื่อจะเป็นเพื่อจะเป็นรับตำแหน่ง ซี อี โอ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมและก็ตอนนี้เนี่ยฝั่งของโบลี่เนี่ยรับตำแหน่งนั้นอยู่คนออกสื่อออกหน้าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมและเขาบอกว่าจะมีการเลือกตั้งกันใหม่อยู่เรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะแล้วเหมือนว่า passion ของโบลี่อาจจะหมดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ารู้สึกว่า แนวทางของตัวเองมันมันไม่ค่อย work หรือว่าบอร์ดบริหารคนอื่นผู้ถือหุ้นคนอื่นอาจจะเห็นไม่ตรงกันโบลี่ก็อาจจะรู้สึกว่าเอองั้นกูขายทิ้งไปก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่อย่าลืมนะเว้ย ว่าตอนที่โบลี่เข้ามาเนี่ยโอ้โหแล้วลงตลาดไปกับแบบโอ้โหตอนที่ทูเคิลยังอยู่แล้วมันเนี่ยโอ้โหแม่งซื้อแพงชิบหายไอเวนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันอาจจะมีการโดนเบรกนะจากฝั่งเคียเล็กจากฝั่งเอ็ดบารี่เฟเลซิโนอะไรประมาณนี้ให้เหมือนแบบเฮ้ยเบาลงหน่อยเดี๋ยวพวกกูจัดการเองอะไรประมาณให้เด็กๆมาจัดการไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอ้าวก็มันเลยอาจจะเป็นที่มานั่นแหละว่าเอ้ยอาจจะหมดใจหรือเปล่าและจะขายหุ้นทิ้งในอนาคตด้วยหรือเปล่านะแต่แน่นอนอย่างที่บอกนะ คือถ้าในกลุ่มผู้ถือหุ้นจะขายเนี่ยห้ามขายให้คนนอกต้องขายให้คนในเท่านั้นนะครับผมซึ่งเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เคเลแคปิตอลนะมีมีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยอนาคตของท็อดด์ โบห์ลี่เนี่ยจะเลือกที่จะขายหุ้นของเชลซีแล้วก็จะทิ้งทีมไปหรือเปล่าอ้าวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผม โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะแต่เป็นการพูดใน London is Blue Podcast นะครับผมอันนี้นะเข้าไปหาฟังกันได้นะเขาบอกว่า โคพาเมอร์เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ถอนทีมชาติไปแล้วก็มีรายงานว่าเอ้ยอาจจะไม่เจ็บหนักนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยแมตต์ลอก็มาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะบอกว่า สำหรับพาเมอร์เนี่ยผมมั่นใจว่าเขาโอเคนะอาจจะมีปัญหาอาการล้าจากกล้ามเนื้อนี่แหละแต่เชลซีเนี่ยพยายามระมัดระวังเกี่ยวกับนักเตะคนนี้นะจนกว่าจะมีอาการเพิ่มเติมในช่วงเวลานั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยสบายดีนะครับผมก็คือเจ็บไม่หนักแต่ก็ล้านั่นแหละก็เหมือนเหมือนเรื่องที่คุยกันเลยว่าที่ไม่ส่งไปคอนเฟอเรนซ์ก็อาจจะเหมือนแบบเอ้ยเดินทางไกลแล้วประเทศแบบประเทศที่ไอทีมส่วนใหญ่ที่มันเล่นในคอนเฟอเรนซ์มันก็ไม่ใช่ประเทศที่แบบเออเป็นเมือง mass อะไรประมาณอย่างนั้นด้วยนะครับผมก็การที่ทำให้แบบนักเตะตัวหลักเนี่ยได้พักบ้างอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเดินทางเหนื่อยไม่ต้องกำศึกหนักอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการดีกับนักเตะด้วยก็ได้เหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเกมที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยของโคพาเมอร์จะได้ลงหรือเปล่าแต่ก็ขอให้ไม่ไม่บาดเจ็บแล้วกันขอให้หายมาไวๆแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปอ่ะยังอยู่ที่ ตัวรุกเหมือนกันนะครับผมไปพูดถึงเจดอนซานโชหน่อยอันนี้แมตต์ลอเหมือนกันนะพูดใน London is Blue Podcast เหมือนกันนะเขาบอกว่า หลังจากที่เชลซีเนี่ยพลาดไมเคิลโอลิเซ่ไปนะครับผมแล้วก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับเจดอนซานโชไปกับแมนยูเลยนะและแมนยูเนี่ยก็บอกมาว่าตอนนั้นเนี่ยราคาที่มัน สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมและสโมสรเนี่ยเชื่อว่ายังไงราคามันก็จะลดลงอยู่ดีนะก็เลยรอไปก่อนนะและสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมก็ได้ค่าตัวมาอยู่ที่มัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านประมาณนั้นนะแล้วก็ อาจจะเป็นนักเตะที่คุ้มค่าด้วยก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะสำหรับเจดอนซานโชนะครับผมและแน่นอนมันเป็นดีลที่ไม่ work สำหรับแมนยูเลยเหมือนกันนะแต่แมตต์ลอก็มีการแหย่พูดตรงๆว่ามันมีอะไร work สำหรับแมนยูบ้างว่าอ้าวไปไปว่าเขาซะแล้วเออก็ เออท่านถาม อย่างที่บอกนะถึงต่อให้ได้มาฟรี และถ้ามันเล่นไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีถูกป่ะแต่ถ้าโอเคถ้ามุดโอ้โหเล่นดีสมมุติแบบซานโชเนี่ยเล่นดีเลยแล้วก็สุดท้ายมาแบบ แล้วเล่นได้เปรี้ยงป้างโอ้โหค่าตัว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์มันก็จะดูถูกกว่าความสามารถของน้องถูกป่ะแต่ถ้าลองมันนึกภาพนะเหมือนทนซินอย่างเงี้ยไอชิบหายได้มาฟรีแต่ก็แบบเล่นแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมัน cover หรือมันดีอะไรเลยแบบเนี้ยมันอาจจะเราอาจจะมองว่าดีลของโทนซินอาจจะเป็นดีลที่ไม่คุ้มก็ได้เหมือนกันถ้ามันยังเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะถูกป่ะแต่ส่วนของเจดอนซานโชเนี่ยอ่ะเรายังไม่เห็นนะว่าจะเป็นยังไงแต่ในเกมกับบอร์นมัธอาจจะได้ลงก็ได้ด้วยเหมือนกันแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันละกันนะผลงานของเจดอนซานโชจะเป็นยังไงจะคุ้มหรือเปล่าก็ไปว่ากันตอนนี้ที่จบฤดูกาลแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะหลังจากนี้จะเป็นข่าวกองหน้าแล้วนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะมีการพูดถึงนะครับผมนิโคลัสแจ็คสันเออต้องออกเสียงถูกตามมาหน่อยอันนี้เนี่ย ตัวของแมตต์ลอเนี่ยบอกว่านะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาตอนนี้เลยนะผมคิดว่าแจ็คสันเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งกองหน้านะและรองลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ็นคุนคูนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นชูอัลเฟลิกในตำแหน่งกองหน้านะเออเขาบอกว่าในกรณีที่ว่าถ้าแจ็คสันไม่พร้อมเนี่ยก็รองลงมาก็จะเป็นเอ็นคุนคูแล้วก็แล้วก็ตัวเอ่อชาวเฟลิกนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็คือคำตอบถูกป่ะก็คือคำตอบว่าเออไอ้แจ็คเนี่ยน่าจะเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของเชลซีอยู่แล้วนะครับผมโอ้มึงทำมึงห้อยพระอะไรวะก่อนหน้านี้มีแววจะได้โอซิมเฮนไม่ได้นะเออก็สุดท้ายเนี่ยแจ็คสันก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับผมก็ขอให้ เออโชว์ฟอร์มให้มันเหมาะสมกับความไว้วางใจของบอร์ดบริหารละกันนะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันนะครับผมเอาจริงๆอย่างที่บอกนะไม่ติดอะไรเลยติดที่เรื่องมึงจบสกอร์กับการตัดสินใจของมึงเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ เออหวังว่าจะดีขึ้นหวังว่าจะดีขึ้นแล้วกันนะก็ยังเชียร์อยู่ยังเชียร์อยู่นะไม่ได้แบบอืมกูก็มีเหนื่อยกับมึงมั่งแหละกูก็พูดตรงๆนะแต่ก็หวังว่ามึงจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันนะครับผมทีนี้เนี่ย ถ้าเรื่องเกี่ยวกับแจ็คสันเนี่ยแมตต์ลอเนี่ยยังพูดต่ออีกนะบอกว่า ฝั่งของเชลซีเนี่ยคิดว่าการที่ถ้าสมมุติว่าไปเอาอีวานโทนี่ไอวานโทนี่มานะครับผมก็คือไปไปได้มาก่อนที่เอาอาลีเนี่ยจะตกลงกันได้นะฝั่งของเชลซีเนี่ยก็ไม่คิดว่าไอวานโทนี่เนี่ยจะเป็นตัวเลือกหรือจะเป็นตัวที่จะช่วยอัปเกรดอะไรให้กับนิโคลัสแจ็คสันเลยนะครับผมอ่าก็หมายถึงแบบเอ้ย ไม่ได้ตัวที่อยากได้ก็มีเอาเลยซะดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะก็มองว่าอย่างอย่างที่บอกแหละมันก็จะกลับไปคำถามเดิมกับคำเป็นพูดเดิมว่าเชลซีมองว่านิโคลัสแจ็คสันเนี่ยเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมนะครับผมแล้วก็การที่ได้ไอวานโทนี่มาก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้สถานะของแจ็คสันมันดีขึ้นอะไรเท่าไหร่เลยด้วยเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะไม่ดึงมานะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับสำหรับตัวไอวานโทนี่ที่เชื่อมโยงกับนิโคลัสแจ็คสันนะครับผมอ่ะ แต่ที่เชื่อมโยงเลยเนี่ยกับไอ้แจ็คอีกคนนึงนะที่เราวืดไปนะครับผมกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะอันนี้เนี่ยรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะครับผมพูดในเราอิสปูพอดแคสต์นะบอกว่า ตอนที่ดีลกันตอนนั้นเนี่ยผมได้รับแจ้งมาว่าข้อเสนอยืมตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนของเชลซีเนี่ยดีกว่าข้อเสนอของกาลาตาซารายด้วยซ้ำไปยังไงก็ตามเนี่ยเชลซีเนี่ยไม่ได้รับแจ้งจากเอเย่นของโอซิมเฮนนะครับผมว่าเอ้ยสามารถออกไปยืมตัวได้ด้วยเหมือนกันเพราะข้อเสนอยืมตัวเนี่ยโดนปฏิเสธมาโดยตลอดเลยนะครับผมและเชลซีเนี่ยไม่อาจจะจ่ายค่าเหนื่อยที่ราคา สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะเพราะนั่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่เลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับโคพาเมอร์ไปแล้วนะแต่อย่างที่บอกนะการที่เชลซียื่นให้กับยื่นให้กับโอซิมเฮนเนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้เฉียดอะไรกับ สามแสน ปอนด์เลยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกผมว่าดีลนี้มันก็เกี่ยวกับเอเย่นนั่นแหละเอเย่นมันตุกติกสุดท้ายถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าสมมติวิกเตอร์โอซิมเฮนบอกเอ้ยกูย้ายได้กูยืมตัวได้อย่างเงี้ยมันจบกันไปนานแล้วถูกป่ะแต่นี่ก็จะแบบโอ้โหท้ายๆก็จะพ่วงออปชั่นซื้อขาดหรือว่าจะซื้อขาดไปเลยด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยมันมันเราไม่รู้นะว่าใครตุกติกกันแน่ไอ เดลอเรนติสหรือว่าจะเป็นไอโรเบโตคาเลนดานะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายดีลนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าอ่ะเดี๋ยวมกราถ้าสมมุติเราฝืดจริงๆเนี่ยอ่ะก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในตำแหน่งกองหน้าในตลาดหน้าหนาวแล้วกันนะครับผมแล้วจะเข้าไปหาวิกเตอร์โอซิมเฮนหรือเปล่าก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะไปทิ้งท้ายนะครับผมกับย้ายสักทีนะอาร์มันโดโบยานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น official แล้วเรียบร้อยนะก็จะไปยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับผมอีกสามสิบล้านปอนด์นะทีนี้เนี่ยฝั่งของโบย่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ายังไงนะครับผมเขาบอกว่า มันรู้สึกยอดเยี่ยมมากเลยนะและผมเนี่ยดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะผมมีความสุขจริงๆและแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้เริ่มลงสนามนะผมคิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะเป็นส่วนผสมของนักเตะอายุน้อยและก็ตัวที่มีประสบการณ์มันเป็นสภาพแวดล้อมที่น่าทึ่งสำหรับผมนะที่ได้มาเล่นฟุตบอลที่นี่และการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันนะครับผมคือสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นสโมสรชั้นนำนะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผมที่ได้มาอยู่ที่นี่นี่ก็เป็นการเปิดเผยนะครับผมหลังจากที่โบย่าเนี่ยได้มาเปิดตัวกับที่เอเวอร์ตันนะครับผมก็ ขอให้กลับมามีความสุขกับฟุตบอลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะและเรื่องของอาการบาดเจ็บแรงต่างก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับอาร์มันโดโบยานะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้ลงช่วยเอเวอร์ตันเมื่อไหร่นะเดี๋ยวคอยดูห่างอยู่ห่างๆแล้วกันนะครับผมอ่ะ โอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงครับวันนี้โบลี่อาจจะลาเชลซีเอาคิดว่าจะลาจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่งอนกับเอบารี่เฉยๆอ่ะลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็ แจ็คสันแจ็คสันจะเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งอาจจะจะฝากความหวังได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมแล้วก็อ่ะเชลซีพอใจได้ราคาซานโชดีนะอย่างที่บอกอ่ะรอดูก่อนแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยผลงานจะดีแค่ไหนนะครับผมคุ้มไม่คุ้มอะไรไปว่ากันช่วงแบบปิดฤดูกาลอีกทีหนึ่งช่วงแบบจบจบซีซั่นไปแล้วแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย